ช่องล็อกหังสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเอาทางหุ้นสามรัฐของเจฟองเบียวันที่16กันยายน2568แนวทางหุ้นสามรัฐคืินี้วิ่งรูป4เจอด4ี4 3 4 6เม็ดเดียว49ชุด3ตัว249 843และ546 ชอบเลขตัวไหนยอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเจฟองเบียเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆงปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ